สวัสดีครับคุณผู้ฟังแล้ววันนี้คุณอยู่กับรายการ The Wisdom Podcast รายการที่จะนำสาระที่ได้จากการอ่านหนังสือมาเล่าสู่คุณผู้ฟัง พร้อมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ ความจริงที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ แม้จะไม่มีแต้มต่อในชีวิตเลยก็ตาม จะเป็นไปได้จริงหรือไม่ หรือมีแนวทางอย่างไร ใน อี พี นี้ครับผมจึงได้หยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่า Hidden Potential เมื่อคนธรรมดาจะคว้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ของคุณอดัมแกรน นักจิตวิทยาและนักเขียนผู้ทรงอิทธิพลแห่งยุค มาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระของกำลังใจจากคุณผู้ฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ วิลเลียมเจมส์บิดาแห่งวิชาจิตวิทยา เคยกล่าวไว้ว่าเมื่ออายุเข้าเลขสาม อุปนิสัยของคนเราจะแข็งตัวราวกับปูนปั้น และไม่กลับมาอ่อนนุ่มอีก หมายความว่าเด็กๆสามารถพัฒนาอุปนิสัยได้ แต่ผู้ใหญ่หมดโอกาสแล้ว เมื่อไม่นานมานี้นักสังคมศาสตร์ได้ทำการทดลอง โดยใช้ผู้ประกอบการ หนึ่งพันห้าร้อย ราย ประกอบด้วยชายหญิงช่วงอายุ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ คนเหล่านี้กำลังดำเนินธุรกิจสตาร์ทอัพขนาดเล็กของตัวเอง ในการทดลองนี้ได้แบ่งคนเหล่านี้ออกเป็น สาม กลุ่ม หนึ่ง ควบคุมให้ดำเนินธุรกิจไปตามปกติ อีก สอง กลุ่มต้องฝึกฝนและใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์เรียนรู้แนวคิดใหม่ แล้วนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเอง ทั้งสองกลุ่มนี้เน้นต่างกัน กลุ่มหนึ่งเน้นทักษะการคิด อีกกลุ่มหนึ่งเน้นทักษะด้านอุปนิสัย ผลปรากฏว่ากลุ่มที่เน้นทักษะด้านอุปนิสัย ผลประกอบการโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าทักษะด้านอื่นๆ สาม เท่า เหตุผลเพราะว่าพวกเขาเรียนรู้ที่จะคาดเดาและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ทันท่วงที นี่จึงแสดงให้เห็นและยังบ่งชี้ด้วยว่าทักษะด้านอุปนิสัยสร้างขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไป วิลเลียมเจมส์คิดผิดในเรื่องนี้ เพราะอุปนิสัยของคนเราไม่ได้แข็งตัวเหมือนปูนปั้น แต่มันยืดหยุ่นอยู่เสมอ และในหนังสือเล่มนี้ครับ ได้ให้แนวทางในการที่จะทำให้คนธรรมดาสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยผมจะหยิบยกเอาบางหัวข้อจากหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ หัวข้อแรกนะครับ ทักษะแห่งอุปนิสัย เราต้องพัฒนาวิธีการพัฒนาตัวเอง สิ่งมีชีวิตผู้ไม่สะดวกใจ อ้าแขนรับความอึดอัดจากการเรียนรู้ อุปนิสัยไม่สามารถพัฒนาขึ้นได้อย่างสะดวกสบาย มีเพียงการฝ่าฟันบททดสอบ และความเจ็บปวดเท่านั้นที่จะทำให้จิตวิญญาณของเราแข็งแกร่งขึ้น วิสัยทัศน์ดีขึ้น แรงบันดาลใจลุกโชน และประสบความสำเร็จ การทำตัวเป็นสิ่งมีชีวิตที่คุ้นเคยกับความไม่สะดวกใจ สามารถปลดล็อกศักยภาพแฝงในการเรียนรู้ได้ การรวบรวมความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความไม่สะดวกใจ คือทักษะด้านอุปนิสัย การทำตัวให้คุ้นชินกับความไม่สะดวกใจนั้น เราต้องมีความกล้าด้วยกัน สาม ประเภท หนึ่ง กล้าที่จะละทิ้งวิธีเดิมๆที่ได้ผลมาตลอด สอง กล้าที่จะเอาตัวเองลงสนามแม้ยังไม่พร้อม สาม กล้าที่จะทำผิดพลาดให้มากกว่าคนอื่น วิธีที่ดีที่สุดในการเติบโตอย่างรวดเร็วคือการอ้าแขนรับ ค้นหาและเพิ่มความไม่สะดวกใจ ในบทนี้นะครับได้ยกตัวอย่างซาร่ามาเรียแฮสบัน เธอเป็นชาวโพลีกลอตครับ ชาวโพลีกลอตในที่นี้หมายถึงคนที่พูดและคิดได้หลายภาษาครับ เธอพูดได้คล่องถึง ห้า ภาษา และอีก สี่ ภาษาในระดับสื่อสารได้ ก่อนที่แฮสบันจะเป็นชาวโพลีกลอต แฮสบันเริ่มต้นได้ไม่ค่อยสวยนักครับ เธอได้เรียนภาษาสเปน หก ปี แต่ก็ยังพูดไม่คล่อง เธอพูดได้แค่ภาษาเดียวคือภาษาอังกฤษ แฮสบันมั่นใจว่าตัวเองขาดคุณสมบัติในการเรียนรู้ภาษาแน่ๆ แม้ว่าพ่อของเธอจะมาจากเอลซัลวาดอร์ ซึ่งใช้ภาษาสเปน แต่เธอก็ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในครอบครัว จุดเปลี่ยนสำคัญคือการยอมรับความไม่สะดวกใจให้มากๆ โดยแฮสบันทำแบบนั้นครับ ด้วยการย้ายไปทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่เมืองมาดริด แล้วก็พักอาศัยอยู่กับครอบครัวที่เป็นชาวสเปนครับ พูดแต่ภาษาสเปน พอฤดูร้อนปีนั้นจบลงครับ เธอก็พูดภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่ว และตระหนักได้ว่าหากพยายามทำตัวให้สะดวกใจกับเรื่องที่ไม่สะดวกใจแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เธอจะเรียนภาษาอะไรก็ได้ทั้งนั้น และอีกครั้งหนึ่งที่เธอได้เร่งความเร็วในการเรียนรู้ เธอจึงต้องใช้ความกล้าหาญพอที่จะใช้ความรู้นั้นไปพร้อมๆกับการเรียนรู้มัน เจ็ดเดือนก่อนแต่งงาน แฮดบันตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์ว่าที่สามีและครอบครัว ด้วยการกล่าวคำอวยพรเป็นภาษาถิ่นของพวกเขา นั่นคือภาษาควางตุ้ง โดยเธอร่างบทเป็นภาษาอังกฤษแล้วให้เพื่อนที่เป็นติวเตอร์อัดเสียงแปลเป็นภาษาควางตุ้งให้ จากนั้นเธอก็ฟังอยู่เรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจำขึ้นใจ เธอกระหน่ำเอาความรู้ภาษาควางตุ้งใส่สมอง และอ้าแขนรับความเจ็บปวดจากการฟังคำใหม่ๆไม่รู้เรื่อง และอับอายจากการพูดภาษาใหม่ด้วยสำเนียงที่เพี้ยนๆ พอถึงวันแต่งงานจริง เธอกล่าวอวยพรได้อย่างงดงาม โดยเธอออกเสียงได้ตรงเป๊ะ ครอบครัวของอีกฝ่ายกล่าวชื่นชมเธอ และยังบอกว่าการที่เธอเสียสละฝึกพูดภาษาของพวกเขานั้น เป็นการให้เกียรติวัฒนธรรมของพวกเขา เราไม่จำเป็นต้องให้ความรู้เต็มหัวแล้วค่อยสื่อสาร แฮดบัน เธอกล่าวว่าไม่ต้องรอจนเข้าใจพื้นฐานดีแล้วค่อยพูด เธอฝึกพูดตั้งแต่วันแรกเลย ซึ่งสร้างความไม่สะดวกใจให้เธออย่างยิ่ง นำไปสู่การพัฒนาตัวเองที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หัวข้อต่อมานะครับ เลิกติดแหงกหาทางอ้อมเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า ข้อจำกัดทุกอย่างเป็นได้ทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ดิกกี้เป็น pitcher ในกีฬาเบสบอลครับ pitcher ในที่นี้คือคนที่ขว้างลูกเบสบอลนะครับ สมัยที่เขาเรียนมหาวิทยาลัย เขาชนะเหรียญทองแดงโอลิมปิกในตำแหน่ง pitcher มือแรกให้กับทีมสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นเขาได้เซ็นสัญญาเข้าสู่ระบบไมเนอร์ลีก อนาคตที่สดใสในกีฬาเบสบอลของดิกกี้ไม่มีอะไรไกลเกินเอื้อม แล้วทันใดนั้นเส้นทางอันเรืองรองก็หายวับไปกับตาครับ เมื่อดิกกี้ได้เซ็นสัญญาเข้ามาในปี หนึ่ง เก้าเก้าหก โค้ชของทีมสังเกตว่าข้อต่อแขนของเขาบิดผิดรูปครับ เมื่อเขาไปเอ็กซเรย์ดูดิกกี้ก็ได้พบว่าเขาไม่มีเส้นเอ็นจุดหนึ่งในข้อศอกขวา ซึ่งดิกกี้ไม่เคยรู้เลย ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อสำคัญสำหรับแขนที่ใช้ในการขว้างลูก และนั่นคือเพดานที่ปิดกั้นศักยภาพของเขา ลูกฟาสต์บอลของเขาไม่มีวันเร็วพอ ทีมเรนเจอร์หั่นโบนัสค่าเซ็นสัญญา และส่งเขาลงไปเล่นลีกรอง เรื่องนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นเลยครับ เบสบอลคือหนทางหลบหนีจากชีวิตอันสิ้นหวังของดิกกี้ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ฐานะยากจน ไม่นานพ่อแม่ของเขาก็หย่ากันในอีกไม่กี่ปีต่อมาหลังจากเขาเกิด ความรู้สึกโดดเดี่ยวโดนทอดทิ้งทำให้เขาอยากจะหาบางสิ่งพิสูจน์ตัวเอง ดิกกี้ทุ่มเทให้กับการเล่นเบสบอลอย่างมาก หลังจากเล่นอยู่ในไมเนอร์ลีกอยู่ เจ็ด ปี เขารู้สึกเหมือนตัวเองเสียเวลาช่วงรุ่งโรจน์ในอาชีพไปเปล่าๆ พอไม่สามารถขว้างลูกฟาสต์บอลระดับสุดยอดได้ เขาจึงหันไปฝึกเทคนิคหลอกล่อเบตเตอร์ด้วยการปรับความเร็ว และการหมุนของลูกให้อีกฝ่ายเดาไม่ออกแทน ในที่สุดเมื่ออายุ ยี่สิบ ปลายๆ เขาก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต เมื่อทีมเรนเจอร์ดึงเขากลับไปเล่นในเมเจอร์ลีก ลีกสูงสุดอีกครั้ง แต่เพียงไม่นานครับ ดิกกี้ก็ตระหนักได้ว่าตัวเขาเองล้าหลังกว่าผู้เล่นคนอื่นๆไปหลายขุมแล้ว บรรดานักวิจารณ์นักข่าวต่างลุมสับยับกับการเล่นของเขา โดยบอกว่าไม่มีอะไรโดดเด่น เป็นแค่ตัวแถม เขาหยุดวิ่งกลางคันก็หลายครั้ง แถมยังแข่งแพ้มากกว่าชนะ หลังจากเขาเล่นอยู่ในเมเจอร์ลีกครบ สาม ฤดูกาล บรรดาผู้จัดการทีมก็บอกกับเขาว่าเขาไม่มีความก้าวหน้า ดิกกี้เล่าว่าเป็นการประเมินที่ผมเถียงแทบไม่ได้เลย ผมย่ำอยู่กับที่มานานแล้ว แล้วเขาก็โดนลดขั้นไปอยู่ในไมเนอร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง ดิกกี้ตระหนักได้ว่าเมื่อเราหยุดชะงักหากจะเดินหน้าต่อเราอาจต้องมุ่งหน้าลงจากภูเขา เมื่อเราถอยมาได้ไกลพอแล้ว เราก็จะพบเส้นทางอื่น เส้นทางที่ช่วยให้เราสร้างแรงส่งที่จำเป็นต่อการไปต่อให้ถึงยอด แน่นอนครับว่าการยอมรับว่าตัวเองต้องถอยหลังกลับมาคงเป็นเรื่องที่ลำบากใจ การถอยกลับมาหมายความว่าเราต้องโยนแผนการที่มีอยู่ทิ้งไปแล้วเริ่มต้นใหม่ สิ่งนี้เองครับที่ก่อให้เกิดการเสื่อมถอยของประสิทธิภาพเป็นการชั่วคราว เราเลือกที่จะละทิ้งสิ่งที่เราเก็บสะสมมาตลอด เราย้อนกลับเพื่อให้ไปต่อได้ครับ เพื่อค้นหาวิธีที่ใช่ เราต้องวนเวียนอยู่กับการลองผิดลองถูก ซึ่งบางครั้งก็เป็นการลองผิดมากกว่าลองถูก แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ หนึ่งในสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดเกี่ยวกับการถอยกลับก็คือ มันสามารถนำไปสู่การพัฒนาได้ แม้คุณจะไม่ได้เจตนาให้เกิดขึ้นก็ตาม ยกตัวอย่างครับ ในการศึกษาการแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ กว่า สองหมื่นแปดพัน เกม นักวิจัยพยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมต่างๆ หลังจากผู้เล่นดาวเด่นได้รับบาดเจ็บผลออกมาเป็นไปตามที่คาดครับ นั่นคือทีมนั้นจะเล่นได้แย่ลง แต่เมื่อดาวเด่นคืนสนามแล้ว พวกเขากลับได้ชัยชนะมากกว่าตอนก่อนที่ผู้เล่นคนนั้นจะได้รับบาดเจ็บเสียอีก เพราะเหตุใด การเสียผู้เล่นมือดีที่สุดจึงช่วยให้พวกเขาเล่นดีขึ้นกว่าเดิมอย่างน่าทึ่งขนาดนี้คำตอบก็คือพอไม่มีดาวเด่นนะครับทั้งทีมก็ต้องกลับไปยังจุดเริ่มต้นแล้วหาเส้นทางใหม่ที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้พวกเขาจะต้องจัดบทบาทหน้าที่กันใหม่เพื่อให้ผู้เล่นฝีมือปานกลางได้ก้าวขึ้นมาบ้างและงัดเอาวิธีการเล่นใหม่ๆมาเสริมความแข็งแกร่งของทีมยิ่งขึ้นเมื่อผู้เล่นดาวเด่นกลับมาแล้วประสิทธิภาพของทีมก็จะเกิดความสมดุลขึ้นกว่าเก่าพวกเขาไม่ได้เอาแต่พึ่งผู้เล่นดาวเด่นให้เป็นตัวแบกของทีมอยู่คนเดียวอีกต่อไปเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันนี้ยังสามารถพบได้ในกีฬาฮอกกี้หลังจากมีผู้เล่นคนใดบาดเจ็บยิ่งทางทีมทดลองใช้ line-up ใหม่ๆเพื่อเอาผู้เล่นฝีมือต่างกันมารวมตัวกันในสนามพวกเขาก็ยิ่งแสดงฝีมือได้ดีมากยิ่งขึ้นครับแต่เราไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างการบาดเจ็บเพื่อที่จะหยุดถอยกลับและเปลี่ยนเส้นทางความจริงแล้วเรามักกลัวการถอยกลับเพราะเรามองว่าการชะลอความเร็วคือการสูญเสียพื้นที่ในขณะนั้นไปเรามองว่าการถอยหลังกลับคือการยอมแพ้การเปลี่ยนเส้นทางคือการหลุดจากถนนสายหลักเรากังวลว่าเมื่อเราถอยกลับเราจะไม่มีที่ยืนอีกเมื่อกลับมาเราจึงเลือกที่จะยืนปักหลักอยู่กับที่ดีกว่าแต่นั่นก็ทำให้เราติดแงกดังหัวข้อที่เกริ่นมานะครับเราต้องเปิดรับความไม่สะดวกใจที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างให้ได้เพื่อก้าวต่อไปกลับมาที่เรื่องของดิกกี้นะครับหลังจากที่เขาเป็น pitcher ใน minor game ได้เกือบสิบปีดิกกี้ก็ต้องพยายามดิ้นรนสร้างอาชีพให้ตัวเองเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและจ่ายค่าน้ำค่าไฟระหว่างช่วงหมดฤดูกาลครั้งหนึ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิครับเขาต้องขายลูกกอล์ฟที่ไปงมมาในบึงที่เต็มไปด้วยจระเข้เขาพบว่าตัวเองจมอยู่กับที่ราวกับติดอยู่ในหลุมทรายดูดยิ่งพยายามออกแรงดึงตัวเท่าไหร่ยิ่งหลุดออกมาได้ยากขึ้นเท่านั้นครับจุดเปลี่ยนสำคัญของดิกกี้เมื่อดิกกี้ย้ายไปเล่นในไมเนอร์ลีกเป็นครั้งสุดท้ายตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปีบรรดาโค้ชฝึกขว้างลูกของเขาก็ยื่นเข็มทิศให้ครับพวกนั้นบอกเขาว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปผิดทางเขาจะไม่มีวันกลับไปสู่เมเจอร์ลีกได้หากยังเดินสายนี้ต่อเพื่อช่วยให้เขากอบกู้อาชีพของตัวเองกลับคืนมาเหล่าโค้ชก็ชี้ให้เขาเดินไปตามเส้นทางอันลึกลับซึ่งน้อยคนนักจะเคยเหยียบย่างระหว่างการฝึกซ้อมหลายปีบางครั้งดิกกี้ก็จะขว้างลูกด้วยวิธีประหลาดอย่างหนึ่งซึ่งเขาตั้งชื่อว่า The Thing พวกโค้ชสังเกตเห็นวิธีการจับลูกเบสบอลของเขามันดูคล้ายกับการจับลูกเพื่อขว้างนักเกิลบอลบรรดาโค้ชแนะนำให้ดิกกี้พัฒนาวิธีการขว้างแบบนี้ให้ดีขึ้นและใช้เป็นท่าไม้ตายของตัวเองแทนที่ลูกจะลอยออกไปด้วยความเร็วสูงและหมุนติ้วอย่างดุดันนักเกิลบอลจะลอยช้ากว่าและหมุนน้อยกว่าการขว้างลูกแบบนี้จะไม่ใช้มือทั้งสองห่อหุ้มลูกตามธรรมชาติแต่จะใช้เล็บนิ้วชี้และนิ้วกลางจิกลูกเอาไว้แล้วยกนิ้วทั้งสองขึ้นกลางอากาศการจับประหลาดๆแบบนี้จะทำให้ลูกไม่หมุนจึงเคลื่อนที่กลางอากาศในวิถีที่ไม่แน่นอนและทำให้ batter สับสนได้ไม่มีแนวทางชัดเจนว่าดิกกี้จะพัฒนาทักษะด้านนี้ของเขาได้อย่างไรส่วนโค้ชที่ฝึกขว้างก็ไม่มีทักษะของเขา ในด้านนี้เลย ทำได้แค่มอบเข็มทิศชี้ทางแบบขว้างๆว่าจะขว้างลูกอย่างไรไม่ให้หมุน เท่านั้น หลังจากดิ้นรนอยู่ลำพังหลายเดือนครับ ดิกกี้ก็เริ่มออกค้นหาผู้ที่จะมาเป็นไกด์ให้เขา ฟินนิโค ผู้เล่นทรงเกียรติที่ขว้างลูกนักเกิลบอลได้ดีที่สุด นิโคสังเกตว่าดิกกี้ไม่ได้โน้มสะโพกไปด้านหน้าเวลาขว้าง และนั่นคือถนนอีกสายที่ดิกกี้ต้องลองเดินดู เขาเดินทางอีกครั้งเพื่อไปพบกับผู้ขว้างนักเกิลบอลที่ลาวงการแล้วอีกคนอย่างชาลีฮับ ซึ่งสอนให้เขาปรับการจับลูกและแก้ไขท่วงท่าในการขว้างให้ดีขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหมุน ดิกกี้ได้เรียนรู้ว่าต้องจินตนาการว่าตัวเองยืนอยู่กลางประตู และออกท่าขว้างโดยไม่ให้ส่วนใดของร่างกายสัมผัสกับกรอบประตูเลย หลังจากที่เขาได้คำแนะนำจากผู้เล่นอดีตที่เคยขว้างลูกนักเกิลบอล เขาก็ทุ่มเทกับการฝึกขว้างลูกนักเกิลบอลอย่างหนัก ก่อนที่เขาจะเข้าใจถ่องแท้ถึงวิธีและกลไกการขว้าง ดิกกี้กล่าวว่าเมื่อคุณลงมือทำอะไรสักอย่างแล้ว มองไม่เห็นผลลัพธ์ นั่นแหละบั่นทอนจิตใจสุดๆเลย การถูกบั่นทอนจิตใจคืออุปสรรคที่พบได้บ่อย เมื่อเราต้องถอยกลับ เพราะการถอยกลับไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมุ่งหน้าสู่เขาลูกใหม่เสมอไป บางครั้งก็อาจไปเจอกับทางตัน ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเพราะคุณอยู่บนเส้นทางที่ผิด แต่เพราะเส้นทางนั้นกำลังพาคุณอ้อมขึ้นไป ซึ่งคุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมแล้วหรือยัง คุณไม่ได้เห็นความก้าวหน้ามากพอที่จะรักษาแรงจูงใจไว้ได้ ตอนนี้ดิกกี้ได้พบชัยชนะเล็กๆของเขา โดยการฝึกขว้างลูกนักเกิลบอล เขาตั้งหน้าตั้งตาฝึกขว้างอย่างบ้าระห่ำ เมื่อฝีมือเขาสุกงอมที่อายุ สามสิบเจ็ด ปี ดิกกี้ก็ประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขาได้ลงเล่นในเกมรวมดาวเด่นอย่างออลสตาร์เกมเป็นครั้งแรก ขว้างลูกดีอย่างต่อเนื่อง และยอมปล่อยเบตเตอร์วิ่งแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จนทีมของเขาได้รับการบันทึกสถิติขว้าง สามสิบสอง ครั้ง โดยอีกฝ่ายทำคะแนนไม่ได้เลยตลอดอินนิ่ง เขาทำสไตรค์เอาท์ได้มากที่สุด และเป็นมือขว้างนักเกิลบอลคนแรกที่ชนะรางวัลไซยังในฐานะพิชเชอร์ฝีมือดีที่สุด จากเรื่องของดิกกี้นะครับ เราก็ได้ข้อคิดในการเลิกติดแหงกกับเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับ ถ้าดิกกี้ยอมแพ้กับความผิดปกติทางร่างกายและติดแหงกอยู่กับมัน เขาก็ไม่สามารถกลับมาเป็นพิชเชอร์มือดีได้ในตอนท้ายของเรื่องในชีวิตของเขาครับ ในชีวิตของเราก็เช่นกันครับ เราควรเลิกติดแหงกกับเรื่องที่เราทำได้ไม่ดี และหาทางอ้อมเพื่อก้าวต่อไปในเส้นทางที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ เพชรที่ยังไม่เจียระไน ค้นหาอัญมณีที่ยังไม่ได้เจียระไนจากการสัมภาษณ์และการรับสมัครเข้าเรียนต่อ บางครั้งความสำเร็จก็ไม่ได้วัดจากจุดที่คนคนนั้นยืนอยู่ แต่วัดจากอุปสรรคที่คนคนนั้นข้ามมาได้ระหว่างมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ส่วนใหญ่แล้วโอกาสคือสิทธิพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด โลกนี้จะอยู่แทบเท้าคุณหากคุณมีชาติตระกูลสูงส่ง แต่หากไม่ได้มีภูมิหลังเลิศเลออะไร โชคชะตาของคุณก็เรียกได้ว่าแทบจะถูกกำหนดไว้แล้ว และไม่มีโอกาสเลือกมากนัก พลวัตทางสังคมแบบนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในการรับสมัครนักศึกษา และรับสมัครพนักงานเข้าสู่องค์กร ก็คือการเปิดโอกาสให้แก่ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ซึ่งในทางทฤษฎีแล้ว กระบวนการรับสมัครควรจะเชื้อเชิญผู้คนจากหลากหลายภูมิหลัง มานำเสนอว่าตัวเองมีความสามารถอะไรบ้าง แต่ในทางปฏิบัติระบบการตัดสินคุณสมบัติแบบนี้ยังมีข้อบกพร่องอยู่ ในโรงเรียนและที่ทำงาน ระบบคัดเลือกมักถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับความเก่ง ซึ่งก็แปลว่าคนที่กำลังจะเก่งจะไม่ค่อยได้รับความสนใจ ในส่วนของการจ้างงาน นายจ้างจะพยายามแก้ไขปัญหานี้ด้วยการพึ่งหนังสือรับรอง ด้วยข้อสันนิษฐานที่ว่าถ้าสมัยเรียนทำเกรดได้ดี เวลาทำงานก็คงทำได้ดีเช่นกันทว่าผลการเรียนก็ไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีเสมอไป ในการวิจัยจัดทำกับนักศึกษากว่า สองหมื่นแปดพัน คน คนที่เรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงกว่าจะได้ทำงานที่ดีกว่าคนอื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นอกจากวุฒิการศึกษาแล้ว ผู้บริหารหลายคนยังหันไปพิจารณาประสบการณ์ก่อนหน้านั้น เพื่อดูคุณภาพเบื้องต้นของผู้สมัคร แต่กลับกลายเป็นว่าประสบการณ์ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็มีส่วนแค่ผิวเผินเท่านั้น ประสบการณ์ทำงานก่อนหน้านั้นไม่ได้ส่งผลต่อผลงานในปัจจุบันอย่างแน่ชัด ผู้ที่มีประสบการณ์ทำงาน ยี่สิบ ปีในเรซูเม่อาจแค่ได้ทำงานเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด ยี่สิบ ปีก็ได้ แน่นอนว่าคุณต้องมีประสบการณ์เพื่อให้ได้งาน แต่คุณก็ต้องมีงานเพื่อให้ได้ประสบการณ์เช่นกัน และประสบการณ์ที่ว่าก็บ่งบอกถึงศักยภาพของคุณได้เพียงเล็กน้อย สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคนคนนั้นทำงานมานานเท่าไหร่ แต่เป็นการที่คนคนนั้นสามารถเรียนรู้วิธีทำงานใหม่ๆได้ดีแค่ไหนต่างหาก ผลงานในอดีตจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่องานใหม่นั้นต้องการทักษะที่คล้ายคลึงกับงานเก่า ในการศึกษาพนักงานขายกว่า สามหมื่นแปดพัน คน นักเศรษฐศาสตร์พบว่าพนักงานขายที่ประสบความสำเร็จที่สุดมักจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายมากกว่า แต่ทักษะการขายนั้นเป็นคนละเรื่องกับทักษะการจัดการเลย ผู้สมัครที่ถนัดเรื่องปิดการขายมากกว่ากลับทำได้แย่ในเรื่องของการบริหารคน กลายเป็นว่าผู้จัดการซึ่งส่งเสริมประสิทธิภาพของทีมได้นั้นไม่ใช่คนที่ทำยอดขายได้ถล่มทลาย แต่เป็นคนที่มีทักษะการเอื้อสังคม ซึ่งวัดจากการที่บุคคลนั้นทำการขายเป็นทีมได้อยู่บ่อยครั้งนี่คือตัวอย่างของปรากฏการณ์ที่เรียกว่าหลักการของปีเตอร์ ซึ่งการกล่าวถึงการที่พนักงานได้เลื่อนขั้นไปสู่ระดับที่ตัวเองไร้ความสามารถ คนแบบนี้จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆตามความสำเร็จของงานเดิม จนกระทั่งไปติดแงกอยู่ในบทบาทใหม่ที่เกินความสามารถของตัวเองเราต่างก็รู้ดีครับว่าผลงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความสามารถ มันยังเกี่ยวกับระดับของความยากลำบากด้วยครับ ความสามารถที่คุณแสดงออกมามักสะท้อนให้เห็นว่างานที่ทำนั้นยากขนาดไหน แต่ถึงอย่างนั้นครับ เวลาเราตัดสินเรื่องศักยภาพ เรากลับให้ความสำคัญกับการทำงานนั้นได้ และละเลยเรื่องระดับความยากของงานนั้นไป เรามักจะชื่นชมผู้สมัครที่ทำงานง่ายๆได้ยอดเยี่ยม และไม่สนใจคนที่ทำงานยากๆได้ในระดับพอใช้ เรามองไม่เห็นทักษะที่พวกเขาพัฒนาขึ้นจากการก้าวข้ามอุปสรรค โดยเฉพาะทักษะที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรซูเม่ครับ ในงานวิจัยที่น่าตกใจครั้งหนึ่ง จอร์จ บุลแมน นักเศรษฐศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์ชุดข้อมูลขนาดใหญ่เกี่ยวกับผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลายทุกแห่งในรัฐฟลอริดา โดยมีเป้าหมายเพื่อตรวจสอบว่าเกรดของพวกเขาสามารถใช้ทำนายความสำเร็จในอนาคตได้หรือไม่ครับ โดยวัดจากอัตราการจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย และรายรับที่ได้ในหนึ่งทศวรรษให้หลัง ผลปรากฏว่าครับ เกรดของนักศึกษาปีหนึ่งนั้นไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพในการประสบความสำเร็จในอนาคตของคนคนหนึ่งเลย เกรดของนักศึกษาปีสองและปีสามต่างหากครับที่นำมาใช้วิเคราะห์ได้ โดยเงินเดือนจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเกรดเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง จุด และเกรดของนักศึกษาปีที่สี่ครับก็มีความสำคัญมากเป็น สอง เท่า นั่นคือเกรดเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง จุดจะเพิ่มเงินเดือนขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่บอกใบ้ถึงค่าตอบแทนที่จะได้รับจริงๆอยู่ที่พัฒนาการของตัวนักศึกษาในระหว่างนั้น น่าเสียดายครับที่มหาวิทยาลัยมักลบประวัติการพัฒนาดังกล่าวไป โดยสรุปออกมาเป็นแค่ตัวเลขคะแนนก้อนเดียว พวกเขาจัดกลุ่มนักศึกษาตามเกรดเฉลี่ยในช่วง สี่ ปี โดยไม่พิจารณาเลยว่านักศึกษาทำคะแนนได้ดีหรือแย่ลง เราไม่ควรใช้มาตราวัดพัฒนาการชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงอย่างเดียวครับ เส้นโค้งของกราฟอาจมีคุณค่าในช่วงเริ่มต้น แต่ไม่สามารถแสดงภาพของศักยภาพได้อย่างสมบูรณ์ การจะวัดระยะทางที่คนคนหนึ่งเดินก้าวไปได้ บนพื้นที่มีความลาดชัน จำเป็นต้องพิจารณาถึงทักษะและความสามารถที่คนคนนั้นได้รับมาตลอดทางให้ถี่ถ้วนด้วยครับ แทนที่จะไปดูประสบการณ์หรือผลงานในอดีต เราควรหาคำตอบว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไร และพวกเขาเรียนรู้ได้ดีเพียงใด และนำมาต่อยอดให้ตัวเองได้อยู่ในเส้นทางที่มุ่งไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไรต่างหากครับ ครับและนี่คือเนื้อหาบางส่วนที่ผมได้หยิบยกมาจากหนังสือเล่มนี้ หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือคำติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ฟังชอบในเนื้อหาของเรารบกวนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับชมมาถึงตอนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ